ก็ใน ช่วงเช้า ของการรับบาตร วันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งวัน ที่เรา ฟังธรรมกัน ฟังแล้วก็จะได้ข้อคิดไป และได้ ความสิ้นสงสัยไปด้วย และโดยเฉพาะคำว่า บุญ บุญจากการฟังธรรมก็คือ ทำจิตให้ผ่องใส ไม่ให้อยู่กับความเศร้าหมอง นี่คือบุญ ไม่ต้องรอชาติหน้า ในปัจจุบันเลย นี่คือบุญ ทำบุญก็ต้องทำให้ใจใสขึ้นมา บอกใจใสเป็นบุญ ใจขุ่นนี่เป็นบาป พอใจหยาบนี่เป็นมาร พอใจทรามนี่คือนรกเลยทีนี้ โยมเห็นไหมคนจิตเป็นนรก ก็เรียกต่ำทรามใช้คำนี้นะ เน่าอยู่ข้างใน เมื่อคืนถ้าใคร ได้ดูคติธรรม มีอยู่บทหนึ่งก็มาแต่งว่า ว่า คนเรา ทุกวันนี้ ถือเอา ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจฐานะ มากกว่าถือความดีงาม ทุกวันนี้คน เลยหมกมุ่นอยู่กับชื่อเสียงเกียรติยศ อำนาจมากกว่าศีลธรรม โดยประมาณนี้ โยมที่มาใครยังไม่ได้ตักบาตรเดี๋ยวก็ ไปหาข้าวมาพอบรรยายจบแล้วมาตัก ที่อาตมานะ ใครที่เพิ่งมาก็ ไปเตรียมข้าวมาจะได้ ฉลองศรัทธาให้ เนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้ว มนุษย์เรา กำลังหมกมุ่นอยู่กับ ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองและ อำนาจ มากกว่าศีลธรรมตอนนี้ พอถึงจุดหนึ่งก็เกิดสงครามขึ้นมา จริงๆภัยพิบัติก็เตือนมนุษย์แล้วว่า มนุษย์อย่าเยอะ อย่าเลอะเทอะเกิน ธรรมชาติก็ แปรปรวนให้เห็น มากขึ้นทุกวันทุกวัน ให้ระวังไว้ เรายังไม่ระวังกันว่าเรา เราเยอะไปไหม มนุษย์เนี่ย ที่เยอะไปคือกิเลสเยอะไปไหม นี่ไง ฉะนั้น ผู้มีปัญญา พึงป้องกันจิตนี้ให้ดี หรือรักษาจิต จิตตังรักขิตังมหโต อัฏฐายะสังวัตติ รักษาให้ดีนะ จะได้มีอานิสงส์มีประโยชน์ อันยิ่งใหญ่ ไม่อย่างนั้น เหลวนะสจิตตะอนุรักเขสติยา พึงตามรักษาจิตของตน ให้ดีนะ บอกไว้ ฉะนั้นวิธีรักษาจิตของตนนะ ก็คือจะต้อง มีความเพียร ที่จะป้องกันคุ้มครอง ภัยไม่ให้เกิดขึ้นในจิตนี้ สำคัญนะ สัมปชัญญังเนี่ยตัวเนี้ย คนที่ต้องรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไม่อย่างนั้นนี่ หลงไม่รู้เลยนะ เพลินไงขับรถเพลินเอ้าเลยแยกไปแล้ว มัวดูเพลินมัว ชมเพลินไป หรือคุยกันสนุกเพลินไปคะนองมากไป หมดเลยนะ ฉันต้องมีว่าอาตาปี สัมปชาโน สติมาวินยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง บอก ต้องใช้ความเพียรเป็นเครื่องแผดเผา เผาอะไรก็เผากิเลสนั่นแหละ กิเลสมาจากไหนความยินดี และอะไรอีกความยินร้าย อยู่ที่ไหน อยู่ในโลกทั้งสองนี่แหละ โยมเห็นไหม วันวันหนึ่งมีแต่ความยินดีกับยินร้ายกัน ยินดีก็หลงไปแบบยินดี ยินร้ายก็หลงไปแบบยินร้าย เมื่อไหร่เราจะออกได้ นี่ไง เมื่อไหร่เราจะออกจากความยินดียินร้าย ในโลกทั้งสอง ต้องทำความเพียร ต้องรักษาจิต ต้องเจริญสติ ต้องรู้สึกตัวทั่วพร้อม อย่างคำว่าอริยทรัพย์เจ็ด บางคนเกิดมายังไม่เคยฟังเลย หรือบางคนฟังแล้วยังไม่ได้ลงลึกเลย มีอะไรอริยทรัพย์เจ็ด หนึ่งศรัทธา สองศีละ สามหิริ สี่โอตตัปปะ ห้าพหุสัจจะ หกจาคะ เจ็ดคือปัญญา ทีนี้มาไล่เรียงกันดูว่า จะมีอานิสงส์อะไรที่เรียกว่าอริยทรัพย์ สิ่งนี้จะทำให้เราเนี่ยงามอยู่ข้างใน มีคุณธรรม มีกรรมดีอยู่ภายใน แล้วก็ติดตามเราไปด้วย นอกนี้ใช้แล้วก็หมดไป อย่างดีก็เป็นเรื่องอดีตที่เล่ากัน ฉะนั้นถ้าเราอยากจะเล่าอะไรดีๆ ก็ทำสิ่งดีๆในปัจจุบัน จะได้เล่าสิ่งดีๆในวันพรุ่งนี้ ให้คนอื่นเขาฟัง แต่ถ้าวันนี้เราทำสิ่งไม่ดี พรุ่งนี้ล่ะ อนาคตล่ะ เราจะพูดออกไหม เก็บจิตเน่าๆนั้นไว้ เรากำลังสูญเสียอริยทรัพย์ แต่ดูว่าเรากำลังนับทรัพย์ไปนะว่าเออวันนี้ได้มา เอาเถอะ เดี๋ยวจะรู้ว่าอะไรของจริง อะไรไม่จริง เนี่ย ของจริงนี้โชว์ได้ของไม่จริงนี้ ไม่กล้าให้ปรากฏด้วย หนึ่งคุณสมบัติคือศรัทธา ศรัทธาอะไรศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ศรัทธาต่ออะไร